ตอนนี้ Robinhood มีการ buy back share buy back share ก็คือการซื้อหุ้นคืนนะฮะจะซื้อหุ้นคืนประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะหนึ่ง billion ดอลลาร์สหรัฐนะฮะเรียกว่าหุ้นกระโดดเลยนะฮะหลายคนไม่รู้จักการซื้อหุ้นคืนนะฮะ buy back share buy back share มันก็เหมือนการประกาศนะซื้อหุ้นตัวเองกลับคืนนะฮะเป็นสัญญาณของการมองว่าราคาหุ้นในตลาดเนี่ยต่ำไปหรือเปล่านะบริษัทประเมินว่านี่มัน under value หรือเปล่าเลยต้องขอซื้อคืนเลยนะปกติเวลาประกาศ buy back share แบบนี้หุ้นมันเด้งขึ้นอยู่แล้วนะฮะกับอันที่สองนะมองว่าทาง Robinhood เนี่ยมีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินไหมโอ้มีเงินสดๆเนี่ยเยอะขนาดพันล้านเพื่อจะมาซื้อ buy back share ด้วยนะจริงๆการ buy back share มันคือการประกาศศักยภาพให้รู้ว่าบริษัทเราแข็งแกร่งแค่ไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ที่ประเมินกันอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าน้อยไปหน่อยนะฮะจำนวน circulating supply ของหุ้นเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะหลังจากหลังจากการ buy back share ของ Robinhood